นักเรียนวันนี้มีเด็กใหม่ย้ายเข้ามานะ ฉะนั้นอย่าแกล้งเพื่อนนะเข้าใจไหม เพื่อนเพิ่งย้ายมาใหม่น่าจะไม่เข้าใจอะไรหลายๆอย่าง
ได้ข่าวว่าแฟนประธานนักเรียนทั้งหล่อทั้งรวยที่ฉันแย่งมาได้คงสบายทั้งชาติเลยแหละ อืม แย่งมายังไงดีนะ งั้นเอาวิธีนี้ละกัน แหมเตงยังหล่อเหมือนเดิมเลยนะ ก็ใช่ไงเตงเขาก็หน้าเหมือนเดิมทุกวันนี่ อ้าว นี่เขาชมเตงนะ งั้นเหรอ เตงก็น่ารักเหมือนกันแหละ แหวะอยากจะอ้วก ขอให้ฉันแยกมันได้ก่อนเถอะ โอ๊ย โอ๊ย เจ็บจังเลย อ้าวมุนา เธอเป็นอะไรเนี่ย มามาเดี๋ยวฉันช่วย เนี่ยไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวฉันพาไปส่งที่ห้องพยาบาลเอาไหม เธอคงจะเจ็บหน้าดูนะ มา เดี๋ยวฉันอุ้ม ไม่ไม่เป็นไรค่ะ ฉันเดินเองได้ค่ะ ไม่ได้บาดเจ็บขนาดนั้นซะหน่อย ไม่ต้องเกรงใจเดี๋ยวฉันอุ้มเธอไปเอง นี่แก ฉันมีความลับอย่างหนึ่งอยากจะบอกนางเด็กใหม่เนี่ยน่ะ สีผมจริงๆของนางคือสีแดง ไม่ใช่สีพุทราฉันไปแอบส่องประวัตินางมาแล้ว เรื่องนี้ไม่พลาดแน่นอน เป็นเพราะว่าสีพุทราดูดีละมั้ง นางเลยตัดสินใจย้อมอ่ะ แต่นั่นก็เรื่องของนางนี่ ปล่อยนางไปเถอะนะ เพราะถึงยังไง ถ้านางเป็นชาเขียวก็คงเกรดต่ำกว่าฉันแหละ อ้าว ได้ยินว่าชาเขียวอะไรสักอย่าง ซื้อมาฝากฉันหน่อยสิแล้วเรื่องนี้มันเกี่ยวอะไรกับเธอฮะยายอังเร เรียกชื่อฉันเธอยังเรียกไม่ถูกเลย ฉันชื่ออังเดร ไม่ใช่อังเร แล้วมันจะทำไมคะคุณสาก ว้าย นี่แกด่าฉันเหรอ ทำไมแฟนฉันต้องปกป้องยายนั่นด้วย ช่างเถอะนอนดีกว่า ทั้งสองคนขนมของพวกเธอมาแล้ว พวกเธอยืนดูบ้าอะไรกันอยู่เนี่ยอ่านี่อ่ะไปเดี๋ยวเราไปหาที่กินกัน เฮ้ไอ้วรนุชสองตัวนั้นมันทำบ้าอะไรกันอยู่น่ะ มองไม่เห็นหรือไง ก็ดูเองสิ แต่เขาดูจะมีความสุขน่าดูนะ ทั้งสองคนนั้นน่ะ แหมท่านประธานคนนั้นไม่ใช่แฟนคุณเหรอคะ อุ๊ย ไม่เข้าไปห้ามหน่อยเหรอทั้งสองคนนั้นจะคุยกันดูมีความสุขดีนะคะ ไม่ต้องกลัวไปหรอกนะคะดิฉันมาดีค่ะ ต่อให้เธอจะบอกว่าเธอมาดีแต่ฉันก็ไม่เชื่อใจเธอหรอกนะ เธอนี่แซะเก่งจริงๆ คนหรือเกียง ชื่อเธอก็น่าล้อเหมือนกันนะยายสาก อย่ามาล้อชื่อฉันนะ ฉันชื่ออังเดร ไม่ใช่อันเรที่แปลว่าสากยายโง่ ไปกันเถอะป้า ฉันไม่อยากเสวนากับคนสติไม่ดีน่ะ แหมยุก็ชมเราเกินไปนะ เราไม่ได้น่ารักขนาดนั้นซะหน่อย ยุพูดตามความจริงนะ คือว่าเธอน่ะน่ารักกว่ายีนั่นตั้งหลายเท่า แถมสีผมก็สวย เป็นสีพุทราที่ฉันชอบซะอีก ใหญ่นั่นน่ะ เจ้าระเบียบจนได้ฉายาว่าป้าไปแล้วแหละ <laughs> ขนาดเพื่อนสนิทนางยังเรียกนางว่าป้าเลย ไม่ต้องไปสนใจนะพิน ไอ้คนพวกนั้นอะปล่อยมันพูดไปเหอะ แค่ผู้ชายคนเดียวอะทิ้งๆไปเถอะเธอ ขอบใจพวกเธอมากนะที่มาปลอบฉันนะขอบใจจริงๆ อุ๊ยตาย สวัสดีค่ะคุณประธานนักเรียน แหม เพิ่งได้เห็นหน้ากันจะจะนั่นเดียคุณนา เธอตั้งใจอ่อยแฟนฉันใช่ไหม อย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะ ถ้าใช่แล้วก็จะทำไมคะ ฉันรู้สึกคุณตั้งหลายเท่านี่นา <laughs> นี่เธอ อุ๊ยมือลั่น เฮ้ย ยุมา ไม่ได้การละ ขอโทษจริงๆค่ะ ท่านประธาน ฉันขอโทษ ฉันจะไม่ยุ่งกับแฟนคุณอีกฉันสัญญาเลย ฉะนั้นอย่าทำอะไรฉันเลยนะคะ ฉันขอร้องค่ะ ฉันแค่อยากใช้ชีวิตเหมือนเด็กนักเรียนปกติ พิน เธอรังแกเด็กใหม่ทำไม ใครกันแน่ที่ถูกรังแก ฉันน่ะอัดเสียงอัดคลิปไว้หมดแล้ว ไม่เชื่อก็ดูสิวายุ นี่มันหมายความว่ายังไงอะมุนาหลอกฉันงั้นเหรอ ทำไมเธอเป็นคน นี่ยุลืมไปแล้วเหรอ ว่ายายนั่นน่ะเป็นนักแคสเกม แถมยังทำละคร Sakura อีก ฝีมือการตัดต่อคงไม่ใช่ย่อย พินต้องให้มาซาตัดแต่งรูปภาพและคลิปพวกนี้ เพื่อมาหลอกยุแน่ๆเลย มุนาไม่ผิดนะ นี่พวกเธอเลิกโกหกได้แล้ว เธอเป็นสภานักเรียนแท้ๆแต่ทำไมถึงชอบแกล้งเพื่อนกันนัก ถ้าเป็นแบบนี้ฉันคงคบกับเธอต่อไปไม่ได้แล้วล่ะพิน งั้นวันนี้เราเลิกกัน ก็ได้ ยุน่ะ สนใจแต่นางชาเขียวนั่น ไม่สนใจแฟนตัวเอง แถมยังโง่ไปเชื่อคำพูดมันอีกงั้นเราเลิกกัน แล้วจบกันแค่ตรงนี้เถอะนะ ไปกันเถอะมุนนา ต่อไปเนี้ยเราไม่ต้องคบกันแบบหลวงๆซ้อนๆอีกแล้วนะ เธอไม่เป็นไรแน่นะพิน เออน่ะ แค่ผู้ชายคนเดียวฉันไม่ตายหรอกนะ ไม่เป็นไรนะ ถึงเธอจะไม่มีหมอนั่น แต่ยังไงเธอก็มีฉันกับยายฟางนะ พวกเราจะอยู่เคียงข้างเธอเอง ว่าแต่ยายฟางโดนสกิบิดิกินไปแล้วหรือไงอะเข้าห้องน้ำเป็นชั่วโมงเลย หลังจากวันนั้นฉันก็อยู่กับเพื่อนๆของฉัน ซึ่งมีฟางและมัสซา และพวกเราก็ใช้ชีวิตอยู่อย่างมีความสุขมาก จนฟางมาเล่าให้ฉันฟังว่า ได้ยินข่าวลือว่ามุนาน่ะเลิกกับวายุแล้ว เพราะมุนาน่ะชอบไปอ่อยผู้ชายคนอื่นไปทั่ว แถมยังชอบพูดโกหกอีก ก็นะ สมน้ำหน้ายายนั่นแหละ แต่ช่างเรื่องนั้นเถอะ ฉันกับเพื่อนๆน่ะ ตอนนี้ เรียนใกล้จะจบแล้ว พวกเรามีความสุขกันมากเลยค่ะ สำหรับเรื่องนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะทุกคนก็อืมสำหรับตัวละครในเรื่องนะคะ เสียงอาจจะแบบแปลกไปหรืออาจจะเหมือนกันบ้างในบางครั้งนะคะ เพราะว่าก็เราพากย์อยู่คนเดียวเนี่ยไม่มีเพื่อนช่วยพากย์หรอกนะ มีแต่น้องแมวคอยนอนให้กำลังใจครับผม โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครับ บ๊ายบุย